สวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันอีกเทื่อในช่องใหม่อีสานบ้านเฮา มายามบ่วงคือเก่าครับ มื้อนี้อากาศหนาวคัก ตื่นสวยพี่น้อง มายามบ่วง ตอนนี้ก็ 2 โมงเช้ากว่าๆ แล้วครับ ไปยามนำกันครับ สิหมานบ่ หนาวครับพี่น้องเอ้ย สองสามมื้อที่ผ่านมา คือจั่งบ่ติงแล้ว มันบ่ได้ครับ เอาไปหลายโตแล้วครับทีนี้ เจ็ดแปดโตแล้ว มันเบิดแล้วบ่ อ่ะ น้องยังบ่โดนครับ มึงไปลุ้นกันครับพี่น้อง หมานบ่ เอ้า เรียบร้อยครับ หนีบเจ็บเพบเลยพี่น้อง น้องใหญ่ โอ้ น้องผูกใหญ่ครับพี่น้อง มายามสวย ใครตัวมายาม ว่าสิบ่มายามเลยครับมื้อนี้ หนาวครับ น้องผูกใหญ่ครับพี่น้อง เอ้า หมานแล้ว ติงจนบ่ได้ ตายเลย เกี่ยวว่าซั่น นี่ครับ ขนแดงกึกซึกเลยครับพี่น้อง คักบ่มื้อนี้ คักบ่มื้อนี้ ขนแดงกึกซึกเลย เบิ่งครับ เทียบใส่แขนครับ ตัวใหญ่คัก ใครตัวมายาม โอ้ย โอ้ย ยามนี่เน่าถิ่มเลยเนี่ย ตัวนี้ อ่ะ ไปเบิ่งกันต่อไปครับพี่น้อง แต้มหนึ่งมาแล้วล่ะ ดึงจนขาด มันเกี่ยวแฮงครับพี่น้อง ตัวใหญ่อีหลีเด้ หนูตัวนี้ ถ้าขายก็บ่หลุด 100 ละ 100 กว่าครับ 130 150 พุ้นน่ะ โอ้ หมานเลย เอ้า ช่วงนี้ก็บ่หมานครับ บ่ได้ยินเสียงติงก็แสดงว่าบ่หมานครับ บ่หมานจักหลังตัวนี้ ฟังเสียงติงเอาครับ มาสวยครับ หนาวอีหลีมื้อนี้ บ่หมาน บ่หมาน บ่หมานครับพี่น้อง เอ้า ตายเบิดตัวนี่หนู ไกลตัวมายามมัน หมานครับพี่น้อง ลูกหนูใหญ่ เกี่ยวจนนั่นน่ะ จนมุ่นเบิด พุ้น ยามสวยกับหมานจังซี่ตัวละ ใครก็มายามอยู่ครับ ลูกหนูใหญ่ครับพี่น้อง แต้มที่สอง สองแต้มผ่านไปครับพี่น้อง โทนครับ ส่ำเป็นสาวครับพี่น้อง สองตัวนะ ใส่ตัวมายามหาเลย เกือบบ่มายามแล้วครับ อันนั้นก็บ่ได้ครับ บ่ได้ครับ ไม่ได้ โอ้ ครับ ลมบักแฮงเลย ไปเบิ่งไปลุ้นกันครับ ตัวนี้ก็บ่ต่ำครับ แม่นแหละครับ หนูครับพี่น้อง ทำปื้อๆ นิ่งขนาด นี่ครับ ผมใส่อยู่พี่ไหม นี่ไม้ เอ้า หมานอีกแล้ว คือนิ่งเหรอ โอ้ย ของหยังวะ ใหญ่ครับ ใหญ่เติบอยู่เด้นี่ ดำปื้อๆ เลยพี่น้อง นี่อีหลีว่ะ หนูใหญ่ นี่ครับ โอ้ย หนูตัวใหญ่ครับ โอ้ย น่าจะเป็นคู่ตัวนั้นครับพี่น้อง เบิ่งดิล่ะครับ หนูตัวใหญ่หนึ่ง หนูพุกใหญ่ครับพี่น้อง ป๊าดโถ คุณ ความสำเร็จอยู่ครับพี่น้องมื้อนี้ เบิ่งดิล่ะครับ ตัวใหญ่อีหลีเลยครับ มันมีลูกบ่จักครับ ท้องใหญ่ครับ อ่ะ หมานนะครับพี่น้องมื้อนี้ สามแต้มครับพี่น้องครับ สรุปมื้อนี้ โอ้ย คักคักคักมื้อนี้ ฝากกดไลค์กดติดตามกันเด้อครับพี่น้อง ค่อยพ้อกันคลิปหน้าครับพี่น้อง จบคลิปไว้ส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง สวัสดีครับ